ใครเข้ามาแล้วกด ไลค์กดแชร์หน่อยนะซื้อจ้า มา เดี๋ยวผม ขายบัตรให้เองมา ใครทักเพจโตเกียวตอนนี้มาซื้อบัตรเลยจ้ามาเลยมาเลยมาเลย เมื่อคืนนี่เวียนหัวไปหน่อยเมื่อคืนนี้ร้องเพลงอยู่แล้วก็เวียนหัว ร้องเพลงอยู่กับเวียนหัวเมื่อคืนไปหน่อย หน้ามืด 3-4 รอบมือเนี้ย 3-4 รอบ เวลานั่งลงแล้วลุกขึ้นหนังมันจะ เวียนหัวเลย แชร์ให้หน่อยครับเสียงขนาดดีขึ้นให้บอส เป็นไปตามกันยื้อหรอพี่น้อง กำลังสั่งข้าวนะครับมาทานข้าว มาทานข้าวนะครับ กินข้าว ชอบตอนทรงผมที่ตัดพัทยา ไลฟ์สดข้างนอกบ้านต่างน้ำค้าง น้อง เสียงบอสไม่กลับอาจจะเป็นเสียงที่ตลอดไป เสียงประจำชีวิต เสียงที่เปลี่ยนคือเสียงมาจากหัวใจ วันนี้ที่อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีคอนเสิร์ตโตเกียว พรุ่งนี้ไปอีสานนะครับพรุ่งนี้วงใหญ่ EP 72 เริ่มขายบัตรแล้วนะ รับชมมาไหนได้บ้าง EP 72 รับชมได้ วันที่ 4 ธันวาที่เกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิ ที่ 5 ธันวา ชุมแพ ขอนแก่น 4 ชัยภูมิ 5 ขอนแก่นนะครับ มีใครอยากซื้อบัตรไหมจ๊ะ บัตรวงใหญ่นะจ๊ะ บัตรวงใหญ่นะครับ อันนี้น่าสดนะไม่ต้องตกใจ แม่รอวันที่ 5 เมษาที่เยอรมนีด้วยลูกๆว้าว เมื่อวานนี้ขอวีซ่าแล้วนะ เจ้าภาพงานผู้ที่จ่ายเงินมาครบแล้วไม่เล่นเลย วันนี้มีไลฟ์ บิ๊กเบสใช่ครับ1 ทุ่มที่ TikTok นะครับ1 ทุ่มที่ TikTok เด้อ อันนี้มากินข้าวที่ตลาด
แล้วมีคนถามคิวเบสไปยุโรปด้วยเหรอ
อะไรนะ
มีคนถามคิวเบสไปยุโรปด้วยเหรอ ถามราคา
อ๋อเขาถามให้ดิวไปที่คุณแม่เลย
อืม
สวัสดีนะคะวันนี้เรา มากินข้าว
ราดหน้าหมู
อยู่ร้าน ร้านรวม
ราดหน้ารวม
กับตำมาม่า วันนี้1 ทุ่มตรงเบคคำสิงจะมาที่บ้านผมนะครับ1 ทุ่มตรง พี่ปิดปล่องให้หน่อยจ้า
เออ
โอเค
ตรงบ่มีปองกับบันนางนอนก่อนสุดท้าย
มารีวิว
สั่งอะไรไปบ้างล่ะ
แม่อะไรนี่
อร่อยดี
จะไปเสียมาก
ไปซื้อเจอ แม่ก็เอามอไซค์ใหม่ไปกลัวจอดไว้แล้วกลัวมันหาย
ใช่ หาอยู่เหรอ
ไม่หายหรอกแต่กลัวแบบว่านั่นนู่นนี่ก็เลย
แม่เปิ้ลสวัสดีครับ
อยากเป็นอันนี้หรอ
เป็นร้านครับ
มากินข้าวหน้าปากซอย ตื่นแล้วฟื้นแล้ว
เดี๋ยวทะเลทอดกระเทียม
ทะเลทอดกระเทียม
แต่งหน้า6 โมงมีไรทุ่มหนึ่งนะครับ วันนี้พี่น้องชาว อำเภอ บางบัวทอง โอ้ยอยากเจอพรุ่งนี้มาอีกไหม
ข้าวไก่ข้น
ผมอยู่ตลาดเสือน้อย
เดี๋ยวใส่เสื้อข้างใน
บอกนะ
เท่ๆ
ที่มาช่วยทองไม่อยากนะ
บอเดี๋ยวเรือใส่เสื้อกล้ามข้างในนุ่ย
เอายังอีกบ่นี่
ทำมา
เอาไปดิ
ไม่เคยทานสดแบบนี้ครั้งแรก พี่เอาน้ำเปล่าหน่อย4 ขวด วันนี้หน้าสดมาก หน้าไม่แต่งเลย หน้าสดมากตลาด อะไรเขาไปช้อปปิ้งพารากอนมาหรอ เขาไม่เคยเจอดาราโอ้ยกระเป๋าใหม่โอ้อะถ่วงก่อนกระเป๋าใหม่
กินข้าวก่อน
ก็บอกพ่อเลย
เกี่ยวเขา ไม่นอน
คุณบิ๊กมาไหมครับวันนี้ไปครับที่บางบัวทองวันนี้เจอกันแน่นอนครับ บางบัวทองเจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แน่นอน เมื่อคืนเข้าไปถึงคนเยอะมาก เมื่อคืนนี้ผมไปถึงเนาะ คนเต็มไปหมดเลยเหมือนเขารอ คือเขารอนานมากอะไรเงี้ย คนเต็มหมด แบบบัตรเมื่อคืนนี้40 บาท
อ่า
คนเยอะมาก
เอาวางไว้เลยค่ะ
แล้วแบบพอขึ้นไปอ่ะ เหมือนคนรอพอดูเสร็จปุ๊บสามเพลงเขาหนีเลย มันดึกด้วย
ดีหรือ ดีหรือไม่ดี
ป้านาตี้ ป้าไปหาแฟนมานอนหมดขึ้นอีกเนาะ
ภาพเหมือนพรีเซนเตอร์เลย
เขาพรีเซนเตอร์
กีดีมากประหยัดน้ำมันด้วย
เสื้อนะ ฮะ
อะไรนะ
กีดีมากประหยัดน้ำมันด้วย
อ๋อ มึงเนี่ยเอาอย่างกันเลย
ว่ามันเติมตะเกียบอ
ครับฮะ
ไปเติมเนี่ย
ยังไม่เติมน้ำมันเลยตั้งแต่ได้มานี่
จังหวะ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เติมนะ
มันมีน้ำมันไหมเนี่ย
เพิ่งเติม มี gift voucher น้ำมันด้วย
อ๋อเออกิฟต์เชอร์ไม่ใช่ตกแดงแล้วเหรอ เติมแล้ว
เติมเมื่อวานนี้
เอาอะไร โอ้ยฉีดน้ำหอมจังเลยเนาะนั่งอันนี้ก็ได้นั่นตีมานั่ง
ช่วงเอานี่ออกดิ
เป็นข้าวหอมเนาะ
ช่วงนี้คิวแน่น
เอาไข่ดาวไหม กี่ฟอง
สามารถลงคิวได้อีกนะ ใครสนใจ งานวงใหญ่ก็เข้าเยอะ ตอนนี้งานวงใหญ่เจ้าภาพบางคนอ่ะเปลี่ยนใจก็มี จากจ้าง2 ชั่วโมงอะไรเงี้ย เปลี่ยนมาเป็น
5 ชั่วโมงเพิ่มจ้ะ
5 ชั่วโมง หลายคนเลย
เอาน้ำเปล่าอีกหนึ่งนะ
เพราะเขาเอาความคุ้มค่าเนาะเอาเต็มวงอะไรเงี้ย
ใช่
เอาเทียมไหม
เปลี่ยนจากหาชั่วโมงมา ไปเปลี่ยนจาก2 ชั่วโมงไปหาชั่วโมง
บ้านฉันก็จ้างเพิ่มไง
รอที่บางบัวทองนะครับบอสเจอกันครับ
5 ชั่วโมงเลย
คือเด้งใส่หมอลำ
เมื่อย ปวดหายเลย
ครับ
Bonjour FC Friends first Thank you ขอบคุณครับ FC จากฝรั่งเศสเสียงหายแล้ว เสียงหายซุ้มมือแล้วพี่น้อง เสียงแหบซุ้มมือคนทำงานหลาย มีสมาชิกมาเพิ่มหนึ่งคน เมื่อคืนนี้เป็นไงบ้างไปหาแฟนมา
สนุกดี
กี่รอบ
สนุกดี
เล่นวิ่งไล่จับกันอยู่เมื่อคืนนี้นะ
ปาดวิ่งกี่รอบ
วิ่ง4-5 รอบ <laughs> วิ่งอ้อมสนาม
ปาดวิ่ง4-5 รอบ วิ่งได้จับ4-5 รอบ เมื่อคืนนี่ผมไปนอนอยู่นี่เด้ ดีขึ้นมากเขาบอกขอบคุณนะครับเสียงดีขึ้นไหมจ๊ะ อันนี้ไม่แต่งหน้านะครับลุกธรรมชาติลงโทษ รู้ธรรมชาติ วันนี้ซื้อตั๋วหรือเปล่าวันนี้ฟรี วันนี้น่าจะไรฟรีแต่ว่าหน้างานเสียบัตร ใครเข้ามาลองกดแล้วกดแชร์หน่อยนะครับ ขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยเด้อ ดาราคิวนั่นขอบคุณจ้า อาจารย์ตุ่นรอดส่งสคริปต์ไป
เฮ้ยน้ำหอมนะพี่นะ น้ำหอมเลยเหรอ
หอมไหม
กินแรงมากเปลี่ยนแล้วกินอะไรล่ะ
อันขวดสีน้ำเงิน
บอสผอมลง ผอมลงจ้า โอ้ลืมบอกอันสคริปต์เรียกไปอาจารย์ อ๋อ โอเค จ้า
ใส่สีนี้คือ